นี่ครับพี่น้อง ให้ทายให้ทาย สวัสดีครับทุกคน ให้ทายให้ทายว่านี่ต้นอะไรเอ่ย ตึ๊ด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  พอรู้ไหมเอ่ย พอรู้กันไหมเอ่ย อันนี้มันคือต้นอะไร ตึ๊ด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  ลองเพาะครับ ทดลองเพาะดู ไม่คิดว่าจะขึ้นมาเป็นต้นอย่างนี้ได้ เออ แน่นอนจริงเลย ยอด เอากลับไปบ้านให้พ่อปลูกแล้วหนึ่งต้น ไม่รู้ว่าโตหรือยัง อยู่ที่บ้าน ตอนนี้ลองเพาะ อีกต้นหนึ่งละ ขึ้นมา กำลังงอก ให้ทายกันครับ ให้ทายกัน คือต้นอะไรเอ่ย อ่า โอเคครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวค่อยมาดูกันใหม่นะ ตอนที่ โต ขึ้นมา วิวัฒนาการของเขา เดี๋ยวผมจะ เอามาถ่ายให้ดูใหม่อีกทีนะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ